จ้า ได้หน่อยก็ตามหน่อยละลูกได้หลายก็เงินก็ตามหลาย
มีผู้วิจัยบ้างได้บ่
กระดูกซี่โครงด้วยเนี่ย
ให้เพิ่นได้มาสร้างหอสร้างโฮงให้เด้อเจ้าให้เจ้านาเจ้า
โอ้แต่ว่าเขียวยังบ่สุริมเลยเนาะ
โอ้ยบ่ บ้านสาม
<laughs>
ไปยาวไป
นอนเพิ่นนอน
นอน
อันนั้นบ่น่ะ พระเจ้าล่างบ่เนี่ยพ่อตาล่างบ่เนี่ย
ก็เห็นสภาพรถไถเขาไถเปลี่ยนแล้วเนาะหัวกะโหลกกะวางจังซี่แหละจ้ะ แล้วก็ หางรถไถมาเกาะไปบัดใดมันก็เป็นกระดูกฟูขึ้นกองขึ้นแล้วเขาก็เจ็บใส่กระคุไว้จ้ะ
พ่อว่าตอนได้เห็นตั้งแต่ตอนไหนแล้วครับเป็นแบบไหนสภาพ
มาเห็นตอน4 โมงเช้าจ้ะ มาเห็นศพนอนอยู่เห็นแต่ฟันขาวลากอยู่ก็เลยบอกลูกกลลงไปแล้วก็เลย ให้มาควัดออกแล้ว ยกขึ้นมันก็บ่ขึ้น แล้วก็มาขอมาเซินเพิ่นว่า คันที่หยับง่ายใจสวยก็ให้ขอยกขอย่อขอไหวให้เบากว่านี้ จมแล้วก็บ่มีผู้จมขึ้นได้ มันนี่ก็เลยมาขอเคียนขอยกขอไหวเพิ่นแล้วก็เลยเพิ่นก็เลยให้ยกขึ้น ก็เลยได้เอาเพิ่นขึ้น
ทำไมเที่ยงครับ
บัวไลแผงเวทค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ65
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่177ค่ะ
หมู่
หมู่ 10ค่ะ
ตำบล
ตำบลธาตุทองอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ สุดนี้ มันมาจาก ยาว ลายค่ะ
อืม
ลายเป็นไหลายไหลิ้นตะเกาเฮา
ประมาณยุคใด
โอ้สิบ่หลายยุคอยู่เลยค่ะ
อืม แต่ในไหมีของอย่างบ่
บ่เคยเห็นของรถเหยียบแตกกระจายไปหมดและเก็บชิ้นส่วนไปกองไว้
อืม ครับ
กระยายมันก็อยู่ในหันเบิ่งตัวใดที่เบิ่งตลอดนะ
อ่า
เทพเทวาก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้ก็ได้ ให้เพิ่นหูแกล้งตายแกล้งเห็นเด้อปู่เอ้ยเพิ่นได้เฮ็ดบุญหา
ตัวใด โอ้หลายโตอยู่ มีแต่เด็ด
จ้า ได้หน่อยก็ตามหน่อยละลูกหลายก็ขึ้นก็ตามหลาย
ช่วงเช้านะแล้วก็ข้าวช่อง8
ช่วงเช้าตี 5
หรือไปไกลแท้สิบ่ให้ได้เฮ็ดเวียกติ สิบ่ให้ได้ไปเฮ็ดเวียกติก็สิบ่ได้นั่งเฝ้านั่งแห่นั่งแหนอยู่ เอาจะขึ้น
ถ่าย หันเข้าไป
อยากบ่ไปกินข้าวยามเช้ายามแลงล่ะ
คนยัง
คนมอบคนมอบคนตรงคนออกคนมอบเลยนะ เนี่ยนะ
เราบอกว่าคนยาวๆแต่มันก็ได้เลิกมาสั่นเราว่ายาวๆว่าสั่นยาวไปทางไหน เราว่า
พ่อเดินไปอ่ะ
โอ้ตัวแดงคือแท้
ว่าขึ้นลูกว่าขึ้นเนี่ยเนาะ
กลม
หยิบมาชิ้นนะหยิบมาชิ้น หยิบให้ผมชิ้นอันใด คือไหนคืออย่างไร
อันนี้กระดูกคอ
โซ่ไข่ลาบเพิ่น ทั้งบุญหาเว้ย
สาธุ มาเป็นร้อยเป็นพันค่ะก็มีนี่ละจุดถูกว่า
เฮ้ย เออ
เราวันแล้ววันเราวัน
เรา
จ้า ได้หน่อยก็ตามหน่อยละลูก